สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ด ไม้เก่าไม้เก่าพี่น้อง บ่ได้ใส่มาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิมาลองเบิ่งเบ็ดยี่สิบห้าหลังพี่น้อง เบ็ดยี่สิบห้าหลัง มา ไปไปใส่กันเลยพี่น้องไป ใส่หมองนี่หลังนึงพี่น้อง เนี่ยใส่เดือน เสียบเสียบเบ็ด แกะ หลังจากบ่ได้ใส่หลายมือแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมันนั่น เนี่ยใส่เดือน ใส่ ใส่นี่หลังนึงพี่น้อง ไป ใส่เบ็ดแล้วแหละพี่น้องเฮาสิ เลาะเบิ่งเลาะกลับว่ามัน เหยื่อมันหลอนเบิดบ่พี่น้องหลอนบ่ หลังนี่หลอนบ่ เบิ่งเหยื่อ ยังมีตัว เนี่ยเบิ่งหลังนี่ เบิ่งยามไปเรื่อยพี่น้อง ใส่เบ็ดยี่สิบห้าหลังพุ่นนี่ ยี่สิบห้าหลัง อืม ตัวนี้ บ่หลอนพี่น้อง ยังอยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ย่างพี่น้อง เออหลอนตัวนี้ตัวนี้หลอนเดี๋ยวเสียบเหยื่อกันพี่น้อง ตัวนี้หลอน ดึงแล้วพี่น้องตายยังโอ้ยปลาเข็ง อ่าหมานตะเว้นแท้หัวแต่เสียบเหยื่อแล้วพี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้องหนึ่งแต้มแต้มแรกพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมานี่น้องดึงแล้ว ปลายังน้อนี่ ปลายังโอ้หลุดซะเนาะ หลุดอีหลีพี่น้อง หลุดซ้ำ ปลาเข็งหน่อยหลุดซ้ำ ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ดึงแล้ว ปลาอย่างน้อดึงแล้วนี่ นะ ปลาเข็งคือเก้าพี่น้อง <laughs> ปลาเข็ง สี่แต้มแล้ว สำหรับแรงนี่สี่แต้มแล้วพี่น้อง สี่แต้มสี่แต้มปลดกันพี่น้องปลดกัน เหยื่อหลอนพี่น้อง น้องเหงื่อร้อน เหงื่อร้อนพี่น้อง เสียบเหงื่อกัน โอ้จับพอดีอะจับปูอะ จับลูกปูใส่เหงื่อพอดี นี่ลูกปูฟุบอ่า พอดีจับลูกปูได้พี่น้อง เอาเสียบเหงื่อเลย โอเคโอเคขอเสียบเหงื่อกันเด้อพี่น้อง พี่น้อง หือ ปลายังเน่าดึงโอ้ยปลาเข็ง โอ้เด็กปลาหมอพี่น้อง ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ ยามเบ็ดยามคืนพี่น้อง เออใส่งามอยู่อ่ะปลดปลากันพี่น้อง เออมันอยู่นี่ ใส่งาม ปลายังโอ้ปลาหมออีกแล้วพี่น้อง โอ้เด็กปลาหมออีกพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้คือสิหมานแต่ปลาหมอแท้เนาะมื้อนี้ เด็กปลาหมออีกแล้วพี่น้อง คืนพี่น้องปลายังไรนี่ โอ้ยปลายังเนาะนี่ ปลายังเนาะนี่ ตัว ปลาหมออีกแล้วพี่น้อง ยามคืนพอได้ยามพอได้ปลดอยู่พี่น้องแต่ปลดแต่ปลาหมอได้แล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ยปลาหมออีกแล้วพี่น้องอ่ะปลดปลากันพี่น้อง มายามเบ็ดยามคืน โอ้เดี๋ยวแต่ปลาหมอบ่มื้อนี้ บ่มานบ่ พี่น้องโอ้ยปลาหมออีกอ่ะ <laughs> ได้แต่ปลาหมอพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยมานแต่ปลาหมอครับ เออ อ่ะปลดกันพี่น้อง